สวัสดีครับ ครับผมพรานจ่อยเก่าล่ะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งป่ากล้วยนะครับ ป่ากล้วยพรานจ่อยมีหยังแหน่ <laughs> อันที่อยากอัปเดตให้เบิ่งตอนนี้คือนี่เลยครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับ หลังจากรดน้ำแล้วนะครับ เมื่อวานนี่มาเปิดเบิ่งเบ้ยเพิ่นออกหน่อแขนงแล้วพี่น้อง ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ไร้กรดยูริกและไซยาไนด์ด้วยครับ กินได้ครับบ่ปวดแข้งบ่ปวดขาครับ กินดิบก็ได้ ครับผม นี่ครับ หลังจากปลูกมาได้จักเดือนเนี่ย เดือนกว่า2 เดือนเท่านั้นตัวเนี่ย ก็เริ่มออกหน่อแขนงแล้วครับ ครับผมกอนี่ออกไวอีหลี นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกกอหนึ่งกอพุ่นเนาะครับ ปลูกไอ้พรานจ่อยปลูกไว้2 กอนะครับ ส่วนอันนี้ก็แม่นกระเจียว กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง <laughs> อันนี้ก็คือว่าล่ะครับ ขยายมันครับ ขยายออกไปทางพุ่นเลยพูนนะครับ เอาไปไว้ทางคันแท่ทางพุ่นครับพุ่นครับ นะครับ จนว่าสุดคันแท่มาทางพุ่นแหละครับ ขยายไปอะว่ามันน้อยๆได้ครับ ห่างเติบเลยครับ <laughs> ทีแรกนี่แน่นเอียดเอารถมันไม่อยากออกดอกให้กินไหมครับ ครับผม คันมันแน่นหลายมันก็ไม่อยากออกดอกให้กินนะครับ ส่วนทางนี้ก็แม่นปลูกบักถั่วดินนะครับ ปลูกบักถั่วดิน ในข้างบักแตงเก่านะครับ ปลูกบักถั่วดินแน่ ปลูกข้าวโพดแน่ครับ ทางพี่ก็ปลูกข้าวโพดครับผม นี่ครับข้าวโพด เริ่มออกเบี้ยออกอันนี้มาแล้วล่ะครับผม ที่บ่ทันออกกับบ่ทันออกล่ะครับ ซ่อมไว้แล้ว ใส่ไว้แล้วครับผม เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ใส่ไว้แล้ว อันนี้ปลูกแต่เก่าแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นฝนก็ตกนะครับ เจอพายุโดฮึนโดอะไรอย่างโนอึนเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ หมักถั่วดินหมักถั่วดินก็เริ่มออกเริ่มช้อนเริ่มใช้ออกมาแล้ว ครับผม ไปเบิ่ง ขอบคุณนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง นี่เริ่มออก หน่อออกแขนงแล้วครับออกหน่อแขนงเลยครับอันนี้เป็นหน่อแขนง เดี๋ยวอีกหน่อนึงพอละจะเป็นจังสิเป็นลำแม่ ครับผม ปิดไว้ ของความชุ่มชื้นผิวดินไว้นะครับ หดน้ำแล้วแล้วก็ได้ โอ้ยผักแพ้วพรานจ่อย พี่น้อง มาเอาไป ใส่ลาบใส่ก้อยนะนี่ กินกับลาบกับก้อยก็แล่มเลยนะครับนี่ ผักแพ้ว ครับผมนี่ครับ อีกกอหนึ่งทั้งนี่ นี่ครับ มันจ่อยก้นกอกล้วยออกเลย แต่ว่ากอนี่ก็บ่ทันได้อันนี้นะครับนี่ครับ บ่ทันได้ออก หน่อแขนง กอนี่รู้สึกว่าสิออกซ่าเนี่ย ปลูกพร้อมกันไหมครับ ครับผม จักหน้อยพอละอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม หันมันออก หน่อออกหน่อแขนงออกอันนี้มากก็สิอัปเดตให้เบิ่งครับ นี่นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ซื้อมาปลูกช่วง2 เดือนที่แล้วนะครับ เริ่ม ออกหน่อออกแขนงออกหน่อแขนงมาแล้วครับผม แข้ง พรานจ่อยครับพ่อเก็บเลยเด้นี่ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ